สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FoGas อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้ก็อยู่กับแอป Monster Evolution อีกแล้ว Merge Evolution นะทุกคน MonsterMergeEvolution นะ ในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการเล่นไปเยอะไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ก็นานกว่าจะสามารถสะสมเหรียญทั้งเล่นเองทั้งมีการเชิญเพื่อนตรงนี้แอปนี้ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะก็จะเป็นการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ในคลิปนี้ มาดูกันว่าแอปนี้เปิดมาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับยังสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหมสำหรับใครที่อยากเล่นตรงนี้อย่าเพิ่งเล่นนะครับบอกไว้ก่อน อย่าเพิ่งเล่นนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็รอการอัปเดตไปก่อนนะครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหมสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการรวมสำหรับเหรียญนะครับสังเกตดูนะเป็นการรวมตัวละครไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะทำการรับเหรียญของเราเหรียญแต่ละครั้งทุกคนได้ถือว่าค่อนข้างที่จะได้น้อยนะในการรวมแต่ละครั้งที่เพื่อนๆทำการเล่นการรวมแต่ละครั้งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรแต่ถ้าใครจะเล่นจริงๆดูคลิปนี้ไปก่อนประกอบการตัดสินใจนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เพื่อนๆจะทำการเล่นในคลิปนี้นั่นเองนะครับตอนนี้เรารวบรวมมา อยู่ที่ ตัวละครตัวที่สิบแล้วนะอ่าค่อยๆรวมไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองรวมลองดูแล้วกันนะครับก็จะมีโฆษณาเด้งข้ามมาแบบนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะยังคุ้มอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเจอโฆษณาเยอะค่อนข้างที่จะเยอะไปพอสมควรนั่นแหละ กดคลิกกาออกได้เลยกดคลิกกาออกอีกครั้งนะครับอ่าสำหรับการกาออกของเราก็ได้ทำการกาออกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตรงนี้นะครับในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet จะมี ทรูมันนี่ Wallet ฝั่งด้านขวามือของเรากดคลิกเข้าไปใน ทรูมันนี่ Wallet ได้เลยในตรงนี้นะครับเหรียญของเราตอนนี้มีอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบหก คะแนนเพื่อนๆคลิกที่เมนูสีฟ้าได้เลยนะทุกคนอ่ากดคลิกได้เลยนะเพื่อทำการเลือกเป็น ทรูมันนี่ Wallet สำหรับเมนูตรงนี้นะครับเลือกเป็น ทรูมันนี่ Wallet นี่ง่ายสุดแล้ว <laughs> ง่ายสุดแล้วนะกดคลิกที่ ทรูมันนี่ Wallet ในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าใครจะทำการถอนก่อนอื่นเดี๋ยวดูให้เพื่อนๆก่อนนะ ผมถอนไปล่าสุดวันไหนทุกคนผมถอนไปล่าสุดน่าจะวันที่ สองเดือนหกทุกคนโอ้โหครึ่งปีที่แล้วอะทุกคนประมาณครึ่งปีนะทุกคนที่ทำการถอนไปตอนนี้ก็เป็นเดือนสิบเอ็ดแล้วนะก็ ห่างกันประมาณห้ากว่าเดือนนะห้าเดือนนะประมาณห้าเดือนนั่นแหละในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet เราไม่รู้ว่ายังสามารถถอนได้อยู่ไหมเราจะทำการถอนอยู่ที่ห้าสิบบาทลองดูนะในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet รอลุ้นนะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหมในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยนะการถอนจะเอาตัวไหนนะครับทั้ง หกพันห้าร้อย คะแนนนะครับแลกได้อยู่ที่สิบสี่บาท สองหมื่น คะแนนแลกได้อยู่ที่ห้าสิบบาทแล้วก็ ห้าหมื่น คะแนนแลกได้อยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยสามสิบบาทนะ ตรงนี้เราเลือกเป็น สองหมื่น คะแนนละกันแลกได้อยู่ที่ ห้าสิบ บาท กดคลิกการถอนนะครับ กดยืนยันการถอนได้เลยอ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ รอ เจ็ด วันเงินก็จะเข้า ทรูมันนี่ Wallet ถ้ายังสามารถถอนได้จริงอยู่นะ เดี๋ยวมาดูมันจะเด้งมาไหม จะเด้งมาไหม ยังไม่มีการเด้งเข้ามานะ ยังไม่มีการเด้งเข้ามานะ ก็ตอนนี้นะครับก็จะทำการสะสมไปเรื่อยๆ รอดูแล้วกันว่ามันยังคุ้มอยู่หรือเปล่าที่เราจะทำการเล่นแอปพวกนี้นะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับว่ามันยังคุ้มอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารวมไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญนะ นี่รวมเหรียญไปไล่ได้เลยนะ เจ็ด อ่า เจ็ดแล้วอีกตัวเดียวนะ อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเรารวมเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าเรารวมเสร็จแล้ว เหรียญที่เราได้มันจะคุ้มไหม มันจะคุ้มไหม มันอาจจะไม่คุ้มสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะครับ เพราะการรวมตัวไปเรื่อยๆ ทุกคน รวมตัวละครไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างที่จะเสียเวลานั่นแหละนะ สาม สี่ ห้า อ่า ตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว ได้ไหม อ๋อ ตัวไหนดี เอาตัวที่สองแล้วกัน ค่อยๆรวมไปเรื่อยๆนะ หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว โฆษณามาอีกแล้ว โฆษณาตัดบทเฉยเลย อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรากดคลิกข้ามเลยแล้วกัน กดคลิกกาออก เดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าเราผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้ว มันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ กดรวมไปเลยทุกคน มาดูได้กี่เหรียญ ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญ เฮ้ย อะไรจะน้อยขนาดนี้เนี่ย กดปุ่มกาออกได้ไหม น่าจะได้แหละ อ่า ได้อยู่นะครับ กดคลิกกาออกอีกครั้งในปุ่มกาออกตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเราสามารถกดดูคูณสองตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่เราไม่ดูแล้วกันกดคลิกโอเคไปเลยนะ ก็การหาคะแนนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมองว่าคุ้มนะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้นะ ลองไปเล่นดูได้ในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ณ ปัจจุบันยังไม่รู้ว่าสามารถถอนได้ไหม รอการติดตามนะทุกคน รอการอัปเดตจากช่อง Moto FOGAS และกันใครที่อยากทราบการติดตามการเคลื่อนไหวกดติดตามไว้เลยนะทุกคนก็รอติดตามเจอกัน อี พี หน้านะ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ